ครับก็ช่วงนี้นะครับ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมบ่อยครับ เห็นจากในคลิปนะครับ บางคนก็ขี่รถลุยน้ำก็ ทำให้รถดับกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการดูว่ารถเราสามารถลุยน้ำได้ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ <laughs> ผมมี2รุ่นนะครับที่มาเปรียบเทียบตอนนี้ รุ่นแรกจะเป็นเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้ตัวล่าสุด เราจะดูยังไงว่ารถเราลุยน้ำได้ขนาดไหนก็คือดูที่ไส้กรองอากาศนะครับ รุ่นนี้นะครับไส้กรองอากาศจะอยู่แถวๆนี้นะครับ แถวๆตรงนี้ตัวดูดอากาศเนี่ยเห็นไหมสีดำ ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะสามารถลุยได้ไม่เกินตรงรูดูดอากาศของไส้กรองอากาศนะครับ เพราะว่า ถ้าเกินนี้นะครับ รถเราจะไม่สามารถดูดอากาศเข้าได้นะครับ ก็คือน้ำมันจะเข้าไปแทน ซึ่งทำให้รถดับทันทีเลยนะครับ ถ้าน้ำเข้าไปแล้ว แล้วก็ปัญหาก็อาจจะตามมาพวกเรื่อง การลูกสูบอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ในรถที่ว่ามันมีกำลังมากๆนะเวลา น้ำมันเข้าไปน้ำมันไม่สามารถ บีบอัดตัวได้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่อากาศ ช่วงที่ว่าลูกสูบเลื่อนขึ้นนะครับ ปกติอากาศมันจะโดนบีบอัดให้เหลือปริมาตรเล็กลงนะครับ แล้วก็จุดระเบิด แต่ว่าถ้าเป็นน้ำโดนดูดอัดเข้าไปแทน ช่วงที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นนะครับ มันไม่สามารถยุบตัวได้นะครับ ซึ่งปัญหาก็คืออาจจะทำให้พวกก้านลูกสูบเรา คดงอได้นะครับ ตัวนี้ ไอรุ่นตัวนี้นะครับ ก็จะลุยได้ประมาณนี้ ไม่เกินรูกรองอากาศ ส่วนไอเสียนะถ้ารถมันไม่ดับน้ำก็โอกาสเข้าน้อยครับ เพราะว่า มันจะขับไอเสียออกทางนี้ มันจะมีแรงผลักตลอดตัวนี้ ส่วนมาดูเรื่องที่2ครับ ก็เป็นสกูปปี้ ไอพวกออโต้นี่ผมไม่แนะนำให้ลุยน้ำเลยนะครับ เนื่องจากไส้กรองมันต่ำมากครับ นี่นะครับรูดูดน้ำรูดูดอากาศมันตรงนี้แค่นี้นะครับ ไม่ถึงเข่าครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราลุย น้ำเข้าไปนี่ก็เรียบร้อยนะครับ น้ำเสมอนี่ก็ ลุยไม่ได้แล้วนะครับ พวกสกูปปี้พวกรถออโต้นะครับตระกูลพวกออโต้ไส้กรองมันจะอยู่ต่ำนะครับ ตัวนี้ ส่วนรุ่นที่ลุยน้ำได้ลึกที่สุดนะครับสำหรับรถบ้านนะครับ ก็จะเป็น125นะครับ เป็น 125i แต่พอดี ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ ไม่มีรถ <laughs> แนะนำนะครับ เพราะว่า 125i ทำไมถึงลุยน้ำได้ลึกที่สุดในพวกตระกูลรถบ้านนะครับ ก็ เป็นเพราะว่าไส้กรอง 125 นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวดูดอากาศอยู่ตรงนี้ มันจะสูงกว่าเวฟนะครับ เวฟอยู่ตรงนี้ 125 ไส้กรองมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำประมาณเนี้ยสามารถลุยได้สบายเลย แต่ว่าเวฟลุยไม่ได้นะครับ น้ำประมาณนี้ ให้เราสังเกตดูที่ไส้กรองอากาศนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ารถตัวเองลุยน้ำได้ประมาณไหน ก่อนที่ว่า จะออกไปขี่นะครับ เพราะว่าอาจจะ มีปัญหาตามมาหลายๆอย่างนะครับ ถ้าลุยไปแล้วรถพังรถอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าบางคันมันไม่เป็นไรมากก็แค่ไล่น้ำออกจากห้องเผาไหม้ก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผม